แน่นอนว่ากระแสที่มีการเปิดตัว iPhone สิบห้า
อืม
ออกมา โอ้โห fever มากในประเทศไทย
ใช่
คนที่สั่งจองก็สั่งจองกันไป
<chuckles>
คนที่จะ walk in นี่ก็ไปต่อแถวกันแบบอย่างยาวเลยคุณผู้ชมครับ
อืม ค่ะ
เรื่องนี้ต้องบอกเลยเอาใจสาวก iPhone สิบห้า กับ AIS กันหน่อย ที่มีการสั่งจองล่วงหน้ารวมไปถึง walk in เนี่ยสามารถเข้าไปได้แล้วทุกสาขานะครับ หลังจากที่มีการเปิดให้ลูกค้าเนี่ยรับเครื่อง iPhone สิบห้า วันแรกแบบ Day and Night เลยคือตลอดทั้งค่ำคืนเลย
อื้อฮือ
ใจกลางสยามสแควร์กับ AIS สยามนั่นช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะฮะ โดยจะบอกว่ากระแส iPhone สิบห้า เนี่ยตอนนี้กระแสดีมากๆ คนไปต่อแถวกันเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
มีการแบบว่าเปิดตัว iPhone สิบห้า และในครั้งนี้ครับ AIS ก็ชวนลูกค้านะครับสัมผัสกับประสบการณ์การใช้งานที่ดีที่สุดบนเครือข่ายอัจฉริยะ AIS ห้าจี อันดับหนึ่งเร็วสุดนะครับครอบคลุมที่สุดทั่วไทย โดย AIS เนี่ยตั้งใจนะครับส่งต่อรักครั้งใหม่แบบ Day and Night นะครับในการจำหน่าย iPhone สิบห้า วันแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมานะครับให้ลูกค้าที่สั่งจองล่วงหน้ากับ AIS เนี่ยสามารถรับเครื่องได้ทั้งวันทั้งคืน โดยปักหมุดใจกลางเมืองเลย ย่านสยามสแควร์ที่ช็อป AIS สยามนะครับเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกนะครับให้กับลูกค้ายิงยาวต่อเนื่องไปเลย สามสิบหก ชั่วโมง คือรับได้ตลอดทั้งวันทั้งคืน
อืมโอ้โฮ
มากไปกว่านั้นครับยังมีการเพิ่มจุดบริการ Grab and Go นะครับให้ลูกค้าที่จองผ่าน AIS Online Store สามารถรับเครื่องได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องลงจากรถเลย
เออ
ขับรถไปเทียบปุ๊บสามารถบอกชื่อคุณได้รับเครื่องเลยทันที และสำหรับใครที่ตอนนี้นะครับยังมองหา iPhone สิบห้า อยู่ AIS ครับพร้อมส่งมอบผ่านทาง AIS Shop AIS Television ทุกสาขา และตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการนะครับให้กับลูกค้าที่สั่งจองล่วงหน้า พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษครับเมื่อซื้อ iPhone สิบห้า ทุกรุ่นกับ AIS นะครับกับการันตี Buyback รับซื้อคืนราคาสูงสุด สามหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท และโปรโมชั่นส่วนลดอีกมากมายเลย เพราะฉะนั้นนะใครที่เป็นลูกค้า AIS บอกเลยว่าคุ้มสุดๆกับส่วนลดนั่นเองนะฮะ
อืม นะ คือราคาสูงไม่หวั่น
ครับใช่
<chuckles> ไม่หวั่น คนก็ยังไปจองกันเพียบเลย
โอ้ บางคนเนี่ยคือไปกางเต็นท์นอนเลยนะ เพื่อต่อแถวเลยก็มีนะ
เออ แล้วเขาบอกว่าตัวที่รับความนิยมนะคะคุณผู้ชม คือตัวไทเทเนียม ตัวแพงอะ
ตัวท็อปอะตัวท็อปอะ
เออตัวท็อปเป็นตัวที่รับความนิยมด้วยนะคะ